ตอนคลอดมาใหม่ๆนะ แม่ก็อุ้มไปอุ้มมาไม่เป็นอย่างนี้เลย แต่ตอนนี้พระนาคนอนแค่ศีรษะนะแม่ทนมันแทบไม่ไหวแล้ว เอานอนสบายนะพ่อนะ
เอานั่งนอนสบายสบายเหยียดขาดีๆลูก
นอนหลับทึกนึกถึงที่ว่า ตักเนี่ยพระนาคเคยนอนหนุนมาตั้งแต่เล็กแต่น้อย ยังอบอุ่นเหมือนเดิมไหม ตักแม่ตักพ่อนะยังอบอุ่นเหมือนเดิมนะไม่มีที่ไหนแล้วพระนาคจะมาอบอุ่นเหมือนตักพ่อตักแม่ คนใครแล้วจะมารักเราเหมือนพ่อเหมือนแม่ก็ไม่มี พระนาคเชื่อไหม มีเพื่อนเยอะแยะ เพื่อนเขารักเราบอกว่ารักเราอ่ะ แต่วันหนึ่งพ่อนาคลองไปขัดใจเขาสิ เขาโกรธเขาเกลียดพ่อนาคได้ แต่พ่อกับแม่เนี่ยไม่มีวันที่จะเกลียดจะโกรธลูก วันนี้นอนหลับไม่สบายนะพวกนี้พ่อจะไปเป็นลูกของตถาคตแล้วไม่ใช่ลูกพ่อลูกแม่สองคนนี้แล้ววันนี้นอนหลับให้สบายนะพ่อนะ
ลูกนอนสบายแต่แม่เนี่ยปวดขาไหมเอาหมอนเล็กๆมาใส่นอนดีๆลูกขยับไปอีกดีๆเลย นี่แหละเขาบอกว่าเราเกิดมาไม่มีใครที่จะรักเราเท่ากับพ่อแม่ที่รักลูกนะพ่อนาคนะขอให้เราเข้าใจไว้ว่าความรักของคุณพ่อคุณแม่นี้ก็เป็นความรักที่เกิดจากห้วงหัวใจเป็นความรักที่มาจากคุณธรรมอันสูงส่งไม่มีรักใดไหนใครจะเท่าแม่รักผูกสมัครรักมั่นไม่หวั่นไหว ห่วงใดเล่าเท่าห่วงดังดวงใจที่แม่ให้กับลูกอยู่ทุกครายามลูกขืนแม่ขมตรมหลายเท่ายามลูกเศร้าแม่โศกวิโยกกว่า ยามลูกหายแม่ห่วงดังดวงตายามลูกมาแม่หมดลดห่วงใย แม่นี้มีบุญคุณอันใหญ่หลวง ที่เฝ้าห่วงห่วงลูกแต่หลังเมื่อยังนอนเปล แม่ เราเฝ้าโอละเห กล่อมลูกน้อยนอนเปลไม่ห่างหันเห ไป จนไกล แต่เล็กจนโตแม่ถนอม แม่พายพร้อมย่อมเกิดจากรักลูกปักดวงใจ เติบโต เล็กจนใหญ่ นี่แหละนะอะไร ไม่ใช่ได้นะเพราะค่าน้ำนม ควรคิดพินิจให้ดี ค่าน้ำนมแม่นี้ จะมีอะไรเหมาะสม โอ้ว่าแม่จ๋า ลูกคิดถึงค่าน้ำนม เลือดในอกผสมกลั่นเป็นน้ำนมให้ลูกดื่มกิน ค่าน้ำนมควรชวนให้ลูกฟัง แต่เมื่อหลังเปรียบดังพื้นฟ้าหนักกว่าแผ่นดิน บวชเรียนภาคเพียรจนสิ้น หยดหนึ่งน้ำนมกินทดแทนไม่สิ้นพระคุณแม่เอ๋ย ดวงใจแม่สะอาดแท้ กว่าทุกสิ่ง ดวงใจแม่สะอาดยิ่งกว่าสิ่งไหน ดวงใจแม่สะอาดเกินกว่าสิ่งใด ดวงใจแม่มีไว้ให้ลูกเอ๋ย นาครู้ไหมโรงเรียนหลังแรกของนาคที่ เราเรียนเขียนอ่านอยู่ที่บ้านตรงนี้แหละลูก ควรคิดพินิจให้ดีค่าน้ำนมแม่นี้ จะมีอะไรเหมาะสม โอ้ว่าแม่จ๋า ลูกคิดถึงค่าน้ำนม เลือดในอกผสมกลั่นเป็นน้ำนมให้ลูกดื่มกิน ค่าน้ำนมควรชวนให้ลูกฟัง แต่เมื่อหลังเปรียบดังพื้นฟ้าหนักกว่าแผ่นดิน บวชเรียนภาคเพียรจนสิ้น หยดหนึ่งน้ำนมกินทดแทนไม่สิ้นพระคุณแม่ เอ๋ย คุณพ่อเปรียบเสมือนผู้อำนวยการโรงเรียน พูดถึงคนดีฉันไม่คือแม่ รักฉันตั้งแต่ ในครรภ์นั้นเป็นต้นมา น้ำนมซึมซ่านอาบตัวทั่วทั้งกายาแผ่นดินแผ่นฟ้า หรือมาเทียบเท่าแทนคุณ เมื่อฉันยังยาวแม่เอาใจใส่ ร้องกวนเท่าไร ในใจไม่คิดทารุณ ไม่เคยอาฆาตลูกมากราบเท้าแทนคุณที่เคยเกื้อหนุน พระคุณเหนือธรณี เมื่อฉันโตก็พอจากอ้อมอกมา รักเมียหลงเพื่อนยิ่งกว่าลืมมารดามันน่าบัดสี แม่คงจะเศร้า ลูกเรานั้นเลวสิ้นดีลูกเลวอย่างนี้ ยังมีแม่กรุณา เมื่อฉันจนเงินเพื่อนเมินไม่แล ย้อนมาหาแม่ แม่ยังช่วยเช็ดน้ำตา แม่เอาอ้อมอก ป้องปกด้วยกรุณาแม่เอ๋ยแม่จ๋า บูชาแม่จนวัน ตาย กว่าเราจะโตมาจนถึงทุกวันนี้ มีอยู่สองคนที่ดูแลเรามาตลอด ใครเอ่ยเลี้ยงเรามาตั้งแต่เกิด ใครเอ่ยป้อนนมให้เราได้กินใครหนอที่ปกป้องพ้องภัยอันตราย ใครนะเป็นคนที่เหนื่อยทำงานหาเงินให้เราต้องเรียนพ่อนาคเอ๋ย เมื่อฉันโตก็เพราะจากอ้อมอกมา รักเมียหลงเพื่อนยิ่งกว่าลืมมารดามันน่าบัดสี แม่คงจะเศร้า ลูกเรานั้นเลวสิ้นดีลูกเลวอย่างนี้ ยังมีแม่กรุณา เมื่อฉันจนเงินเพื่อนเมินไม่แล ย้อนมาหาแม่ แม่ยังช่วยเช็ดน้ำตา แม่เอาอ้อมอก ป้องปกด้วยกรุณาแม่เอ๋ยแม่จ๋า บูชาแม่จนวัน ตาย